ฮุนเซนออกมาตัดพ้ออนุทินว่า เคยมีความสัมพันธ์อันดีต่อกัน แต่เมื่อคะแนนเสียงของตนตกต่ำ กลับหันมาสร้างสงครามกับกัมพูชา เพื่อหวังคะแนนเสียงในการเลือกตั้ง พร้อมกับปล่อยภาพหนูอนุทิน กับผู้ว่าจังหวัดไพลินของกัมพูชา แม้หนูอนุทินจะให้โฆษกรัฐบาลก็ออกมาแก้ตัวว่า เป็นภาพถ่ายเก่า ตั้งแต่ผมยังไม่รู้ว่าจะได้มาบริหารราชการแผ่นดินเลยพะนา สิ่งที่สังคมตั้งคำถามคือ ทำไมตอนน้ำท่วมภาคใต้ไม่เกิดการปะทะ แต่หลังอายัดทรัพย์สินทุนเทากลับเกิดการปะทะ นี่ก่อให้เกิดข้อสงสัยการเมืองหลังฉากที่เชื่อมโยง เศรษฐกิจผิดกฎหมายความมั่นคง ความนิยมรัฐบาลเข้าด้วยกัน เกิดข้อสงสัยว่าความมั่นคงถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองอย่างนั้นหรือ เหตุปะทะไม่ใช่เรื่องดินแดนอย่างนั้นหรือ แต่เป็นเรื่องคะแนนเสียงอย่างนั้นหรือ ไทยกำลังสู้รบประชาชนคนไทยตามแนวชายแดนเดือดร้อน อพยพหดปืนใหญ่กัมพูชา เพื่อธุรกิจสกปรกของคนไม่กี่คนอย่างนั้นหรือ ไม่ใช่ เพื่ออธิปไตยของประชาชน เจ็ดสิบ ล้านคน